นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับยังไม่โดนควันนะครับผม เนี่ย ครับผมสวัสดีทุกทุกท่านนะครับสวัสดีวันที่ห้า มิถุนายนนะครับ วันนี้ เดือนมิถุนาแล้วนะครับผม ไม่ได้ออก ตีมาหลายวันเลยนะครับ เป็นผึ้ง ตีไปแล้วสองรอบนะครับ ก็ยังอยู่นะครับก็เจอไว้หลายรังอยู่นะครับผมเป็นสิบนะครับเพิ่งจะมาตีนะครับเพราะว่าฝนตก ต่อเนื่องเลยนะครับไม่ได้มานะครับ นี่ครับต้นเดิมนะครับ นี่ฮะเป็นรอยแหว่งนะครับก็ตีไปแล้วสองรอบนะครับผม ก็ยังไม่หนีนะครับ ก็เป็นปลายฤดูกาลแล้วนะครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตกต่อเนื่องนะครับไม่ได้ค่อยออกไม่ค่อยได้ออกนะครับ ก็ทีมงานครบทีมเลยนะครับผมวันนี้มาทบทีมนะครับผม สีหนังเหมือนเดิมนะครับ กำลังทำครบนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนตีนะครับรังนี้
มันได้แล้วนี่เครือสูตรนี่เลยมาเบิดอันนี้มันพอแล้วนี่
เอาอีกหมดไม่ได้เห็นยัง
ก็เดี๋ยวให้พี่พานทำครบให้นะครับเดี๋ยว
สุดยอดเลยเครือสูตรนี่
ลุยกันนะครับผม โอเคครับเจอกันด้านบนนะครับ
คืนนี้จะจูดด้วยผู้หญิง
ครับก็ขึ้นมากลางต้นนะครับ ก็ย้อนแสงนิดนึงนะครับเพราะว่า ตอนนี้ เที่ยงพอดีนะครับ เดี๋ยวรอครบนะครับ พี่พานกำลังจุดให้อยู่นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผึ้งรอบสามนะครับ
มันสิได้ยังเขาตีไปมันพันรถที่เรา
พี่พี่เสือกพี่พี่ พี่พานจุดขึ้นมาให้เลยนะครับ
วัด
ร้องไงมันเครื่องถังไง
เอา
เนี่ย
เอาใช่
ก็ไป
เอาใช่
ไอ้หุ่นไม่ส่งเรียน
อ๋อ
ตั้งยังสาน่ะ
เออ ไอ้ขอมากับเมียมือเรียกได้ยี่สี่โลห้าโล เรียกสองคน ขอไป หนังก็เลยพอได้กินหนังหนังบ่ทันพวกอยู่บ้าน พวกอยู่บ้านเอาก่อนมื้อนึง
โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกันครับผม
แต่ว่าก็ได้
นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับยังไม่โดนควันนะครับผม เนี่ย
ไปบนไปเลยเอาหลังเตรียมถัง
โอ้น้ำฟาว พอนะครับเหลือไม่เยอะนะครับผม แต่ตัวอ่อนยังสวยอยู่นะครับ อันนี้เป็นตัวอ่อนรอบสามรอบสี่แล้วนะครับ
ก็ประเดี๋ยวท้าย เรียนเดี๋ยว เราเป็นตลาดว่าง่ายซะ ไปคุยว่า
ก็มีนิดหน่อยนะครับหัวน้ำครับผม ฝนตกทุกวันก็จะประมาณนี้นะครับ เหลือนิดหน่อยนะครับ ไม่เต็มรวงนะครับผม
ไว้หูเลย ว่ากินเขาเลย กินเขาแล้วมันก็ นั่งอยู่ของมัน ประยุทธ์ก็บ่ได้ไปมา ไอ้คิดแต่แค่เดียวเว้น เออ เออไปเดี๋ยว ว่าแต่มันอยู่ เฮาอย่างลองมือรัฐบาลใหม่ล่ะว่าจะมาเฮา ลองมาเปลี่ยนแนวนั้นที่เสียเสียไปบ่ได้
โอเคครับผมเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างนะครับ ครับก็สรุปผลงานนะครับ ก็มีตัวอ่อนอยู่นะครับน้ำได้ไม่เกินครึ่งขวดนะครับผมยังมีอีกอยู่นะครับเดี๋ยวลองไปดูอีกสักรังสองรังนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ
ตายแต่พันผือ